สวัสดียามเช้านะคะ ฝนไม่ตก เราก็รดน้ำกันไปค่ะ ตอนเช้านะคะ เราก็ต้องมารดน้ำตอนเช้าทุกวันเลย ตอนนี้เพราะว่า เอ่อ ฝนก็เริ่มไม่ค่อยตกแล้วนะคะ บางทีก็ตกวันเว้นวัน บางทีก็ตกสองวันนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องรดน้ำ เพราะไม้เรากำลังต้องการน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นไม้เล็กนะ ก็ต้องรดน้ำทุกวันนะ เป็นไม้เพิ่งปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้นะ เราก็ รดน้ำส่วน จะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็เลยมาเดินดูว่าต้นไม้ของเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราออกมารดน้ำเองเนี่ย เราก็จะได้รู้ปัญหา ของในสวนเรานะ ว่าเขา มีปัญหาอะไรบ้างนะ ถ้าให้คนงานรดเขาก็รดตามหน้าที่ของไปของเขาไปนะคะ เขาก็จะอาจจะดูหรือไม่ดูเราก็ไม่รู้นะ แต่เราอะ ออกมาดูนะ เราก็จะเจอ ปัญหานิดหน่อยเนาะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ นี่นะ กล้วยไม้เรามีใบกุดๆนะ นี่ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ หันมาตรงนี้นะ นี่นะคะ นี่ มีใบเหมือน โดน ถลอกนะ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่ หน่อขาดเลย นี่ แต่เราสังเกตดูนะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหอย เอ๊ะ ถ้าเป็นหอย ก็น่าจะเป็นเลนที่ เป็นกระบะที่ขึ้นมาจากเสาของโต๊ะนะ กระบะของเสาของโต๊ะเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลย เป็นตรงกลางนะคะ อันนี้ก็เขาก็กินหลายวันแล้วก็เริ่มเหี่ยว ก็จะเป็นหนอนนะคะ เราก็ต้องเข้าสวนบ่อยๆเนาะ เพื่อดู การเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ทีนี้ เราสังเกตแล้วเราก็ต้องมาแก้ไขโดยการใส่ยาฆ่าหนอนปกติเราไม่ค่อยได้ใส่นะคะ นอกจาก มีหนอนระบาดจริงๆเราถึงจะใส่ยาฆ่าหนอนเนาะ อันนี้เราได้ฉีดยาฆ่าหนอนพ่นยาฆ่าหนอนลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รดน้ำ รดน้ำอุปกรณ์ของเราก็คือร่มนะ เราต้องมีร่มประจำตัว ไม่งั้นเราก็จะเปียกไปทั้งตัว ขนาดว่า เรามีร่มแล้วเราก็ยังเปียกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่มากเนาะ ไม่ได้เปียกทั้งตัวนะ กล้วยไม้ใหม่เราก็ ก็ ปลูกใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลืออีกห้าโต๊ะที่เราวางต้นพันธุ์นะ ตอนนี้ เราก็ จะเริ่มย้ายต้นพันธุ์ ที่เราวางไว้แล้วก็เพื่อเอา โต๊ะนะมา ปลูกต้นกล้วยไม้เราก็เริ่มทำกันแล้วค่ะ อยากจะให้เสร็จเร็วๆเนาะ เพื่อเราจะได้บำรุงเขาอย่างเต็มที่ นี่ก็ เราจะใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะ ต้องมาปลูกต้นไม้ให้เสร็จก่อน เพราะว่ามันอยู่ในตะกร้านะ เดี๋ยวก็จะ อบร้อนจะทำให้ต้น ฝ่อเหี่ยวเน่านะ วันนี้ก็เลยต้องมารดน้ำเองตอนเช้านะ ปกติถ้าไม่มีอะไรก็จะให้คนงานรด แต่การที่เรามารดน้ำเองก็เป็นการดีนะ เราจะได้เจอปัญหาด้วย คนงานเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูให้เราถี่ถ้วนหรือเปล่า แต่ถ้าเรารดเองก็คือเราสามารถเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนนะ ว่าอะไรเราก็เดินดูทั่วๆนะ ตอนเช้าก่อนจะทำงานทำกับข้าวอะไรเราก็มารดน้ำเราก็ได้เห็นกล้วยไม้เปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงของกล้วยไม้เรา อย่างกล้วยไม้หนึ่งปีเนี่ยก็เริ่มมีดอกเป็นฝักเริ่มแทงช่อเยอะแล้วนะคะ เอาละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวกันก่อนนะ เพราะว่าน้ำตรงนี้เรารดน้ำได้ห้านาทีแล้วนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นที่เราวางต้นพันธุ์นะ เราก็ย้ายนะ เอาไปวางไว้ตรงริมน้ำนี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ปลูกกล้วยไม้นะ เราก็จะไว้วางต้นพันธุ์ เราย้ายมาแล้วนะ ย้ายแล้วเราก็ เอ่อ เอากระบะมาวางนะคะ เมื่อวาน แล้วก็น้องชายคนที่เอามาให้ทีแรกนะ เขาปลูกเสร็จแล้ว แล้วต้นเหลือ ก็เลยเอามาให้เราอีก สิบเอ็ดลังนะคะ นี่นะ ก็เลยได้โอกาสปลูกส่วนที่เหลือห้าโต๊ะนะคะ ที่เราวางต้นพันธุ์นะคะ นี่ อันนี้เมื่อวานเราขนกระบะแล้วก็วางไปแล้วนะ ยังไม่ได้หนึ่งโต๊ะนะ นี่ ตรงนี้มีสองโต๊ะ ส่วนข้างหลังนี่มีอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกขัดหนึ่งอีกสองโต๊ะนะคะ ตรงนู้นเรายังไม่ได้ย้ายเนาะ นี่ แล้วก็เอาต้นพันธุ์มาเรียงไว้รอการแตกนะ เอาไว้ซ่อมนะ ตอนนี้ก็เป็นส่วนที่จะเหลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ซ่อมนะ เพราะว่ากล้วยไม้บางทีก็มีแห้งไปนะ หน่ออยู่ดีๆก็แห้ง รากไม่เดิน เราก็จะเปลี่ยนปลูกใหม่ซ่อมใหม่ อันนี้เราก็รดน้ำอยู่นะคะ วันนี้เราออกมารดน้ำตอนเช้านะ เราต้องรดทุกเช้าเลยนะ ถ้าฝนไม่ตก นี่ ตรงนี้นะ ปลูกสิบห้าวัน วันนี้ข้างบ้านเราก็จะมีงานบวชนะคะ ก็จะมีเสียงเพลงนิดหน่อยเนาะ ตอนเช้าก็ออกมาก็บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เราเก็บต้นพันธุ์ไว้นะคะ ก็จะต้องย้ายมาอยู่แถวนี้นะคะ เราเริ่มย้ายแล้วนะ นี่ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะเอาโต๊ะมาปลูกนะคะ เอ่อ ส่วนตรงนู้นน่าจะเหลืออีกหนึ่งลัง เดี๋ยวเราจะเลือกส่วนตรงนี้ที่เรายังเลือกไม่หมดนะ เอามาเติมให้เต็มหนึ่งโต๊ะนะคะ ตรงนี้เราก็รดน้ำอยู่นะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราปลูกได้หกสิบวันนะ เริ่มสวยแล้ว สำหรับส่วนที่เป็นไม้หนึ่งปีขึ้นไปนะคะ ก็ เริ่มออกช่อออกดอกแล้วนะคะ ดอกเขาก็จะ ดอกสีสดนะ ดอกก็ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนเหมือนตอนนั้นนะคะ ส่วนที่เป็นหญ้านะ ที่หญ้าเยอะๆ เราก็ราดยานี่ แห้งตายแล้วนะคะ นี่อาจจะมีเขียวบ้างนิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะตายนะ กล้วยไม้ก็ สมบูรณ์ไม่ได้มี ผลกระทบอะไรกับการราดยานะคะ เพราะว่าฝนตก บ่อย แต่ก็ไม่ได้ตกทุกวันนะตอนนี้ แต่ไม้ หนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยเราไม่ได้รดน้ำเขานะคะ เพราะว่า ต้นเขาอะใหญ่แล้วก็ล่ม พื้นกระบะก็ยังแฉะอยู่นะ ยังชื้น ยังชื้นอยู่เราก็เลยไม่รดน้ำนะ รดน้ำมากไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าฝนช่วงนี้เขาก็จะตกประมาณ วันเว้นวันหรือสองวันนะ ต้นไม้ใหญ่ของเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เอาละค่ะวันนี้รดน้ำเสร็จแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ